ผู้ใดอยากกินข้าวต้มก็มาเด้อจ้า ข้าวต้มเฮ็ดกับมือนี่จ้า ข้าวต้ม ข้าวต้ม ป้อม ป้อม มาเอานะ เนี่ยพี่น้อยเอาออกมาจากหม้อแล้ว โอ้โห
ซื้อบ้าบิ่น สั่งข้าวบ้าบิ่นกับไอ้ฟักทองมา
ข้าวบ้าบิ่นแบบไหน
เป็นแบบเหลือนิดนึงใช่ไหม
เอาไปใส่น้ำตาลกิน
อะไร
เนี่ย
อ๋อ มันไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใช่ของ
แล้วป้าน้อย
ได้เป็นชั่วโมงเลย
ไม่ อันนี้หนูจะเอาคลิปอันนี้
คลิปนี้
คลิป เอาคลิป เอาเปิดกิน หนูสิถ่ายวิดีโอให้ เปิดให้ไหม เป็นกะจิ เอาเปิดได้ หนูสิถ่ายให้มา เอาเท่าไหร่
3 นาที
เออ เอามา
เอาลงเรียวเฉย
ๆ ใช่แหละ เอื้อยเป็นคน เออ มา
ข้าวต้มจ้า ข้าวต้ม ฮ้อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอัน ฮ้อนๆ เอาเอียงหรือบ่เอียง เอาไหม เอาไหม เอาเอียงหรือบ่เอียง
บ่เอียง
เอาแบบนี้หรือแบบ เอาแบบตั้ง
เออ แบบตั้ง ฮ้อนๆ จ้า ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ
คือกันแล้วบ่ ถ้าตั้งคือกัน โทรศัพท์อันเดียวกัน บ่แม่น คนละอัน
คนละอัน มันฮ้อน
เปิด เปิด
ฮ้อน กินยากนะเนาะ มันฮ้อน
แม่ใหญ่น้อยลาวอยู่ไสวะนี่
โอ้ย ผู้ใดห่อเด้ คืองามแท้
สุกไป
สุกแล้ว มันฮ้อนยังกินบ่ได้ เอาพี่น้องกินก่อนซั่น ฮ้อน พี่น้องกินก่อน กินก่อนพี่น้อง ยังฮ้อนอยู่ เอาไอ้ขึ้นรวดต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 วดดูอาย มันฮ้อน อ่ะ สุกแล้วแหละ กินยังบ่ได้ มันฮ้อน ปากเล็กน้อย มันสิพอง
ปากอาวุโส
<laughs> ปากอาวุโส กินบ่ได้เด้อจ้าเด้อ เป่าก่อน ฮ้อน ออกแต่หม้อใหม่ๆ เนาะเจ้าเนาะ ก็ฮ้อนตั๊ว โอ้ อยู่ในหม้อก็ยังอยู่ เจ้ามือยุบเอาก็ยุบบ่ได้ บ่แม่นมือเหล็กเนาะ เอานี่แหละจ้ะ น้อง โอ้ ข้าวต้ม ข้าวต้ม ฮ้อนๆ ข้าวต้มนี่มัดโทน ข้าวต้มโทนน่ะนี่ ข้าวต้มมัดโทนน่ะ มัดเดียวค่ะ เอาบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้าวต้มโทน ฮ้อน ไปกันโง่มากินก่อน โอ้ย กินยังบ่ได้ มันฮ้อน ปล่อยมันเย็นก่อน ข้าวต้มจ้า ข้าวต้ม ข้าวต้มจ้า ข้าวต้ม มาเด้อ ข้าวต้ม พี่น้องอ่ะ แซ่บ
อ่ะ ถ่ายรูปให้ แป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
แชะ แชะ
อ่ะ ถ่ายเอาได้ไหมกัน ของหนูได้ 5 นาที อีก 6 นาที อีก 3 นาที โอ้ มีแต่ข้าวต้มขนม มีหมากกุ้งหมากกล้วย มีไส้กุ้งไส้กรอก เยอะแยะตะเปะ <laughs> เป็นว่า คันคลิปนี้ได้ 500 หนูสิ <laughs> ยา มีมวย อ่ะ อีก อ่ะ อีก หนูสิส่งไป <laughs> นางแหม่มอยู่ไสแล้วบัดนี้ อีก 2 นาที เอามาแกะให้กินแม่พี่หมวย มาแกะกิน ป๊าด สุกบ่นี่หรือบ่สุก
สุกแล้ว สุกแล้วกินโลด
แซ่บอยู่
สุกแล้ว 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 มันยังฮ้อน เดี๋ยวปากสิพอง
ต้องสะโหยใส่น้ำตาลนำเนาะ
เอาไอ้
แกเราเอา
หยังก็มะพร้าวอ่อน
ก็ใส่แล้วมะพร้าวอ่อนเข้าปั๊มเลยไหม
ตัดครึ่ง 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 เอา
ข้าวต้มหัวงอก
เออ ข้าวต้มหัวงอก ให้มันเย็นก่อนค่อยทำ
มื้ออื่น
มื้อนี้มันฮ้อนอยู่
ปัง ข้าวต้มมีหยังคือมาหลายคัก หลายกว่าแต่ก่อนนี่นี่
ให้มันเย็นก่อน วันนี้มันยังฮ้อนอยู่ มันยังกินบ่ได้ มันฮ้อน สุกแล้ว
สุก
เนี่ย แล้วมันกัดกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาหมอนะ
ใส่
แล้วพาไปหาหมอเลย
มาแล้ว
ไอ้ตัวใส่ใส่โค
บักอันนั้นบักโบ
บักโบ
มันกัดกันกับบักจอน มันย่าง อันย่างผู้สาวกัน
แล้วแม่แค่นี้ละ
แหม่มแซ่บอยู่ มันฮ้อน
ฮ้อน
ปงลงเลย ปงลงได้ปะเนี่ย
แม่นปงมาใส่ไม้เนี่ย
น่ะ แม่เอาไปกินเถอะ
ตักใส่น้ำหมูมา เอากระจ้อน เอากระจองมา
ไม่ได้อยากก็หมด
อย่าฟ้าว บ่ทันเลย
ฟ้าวนี่ เอาตัวนี้ออกก่อน
เปิดกินทำไม
เอาไปกิน
รสแหละ
อ่ะ
กินเบิดอำเภอ บ้า ข้าวต้ม
เอาตัวใดก็เอาไป
พะเยาตัวใดก็เอา เยอะแยะ กินบ่เบิดดอก ป๊าด หลายกว่าซุเทื่อได้นี่เนาะพี่หมวย
อันนี้คุมยังไง
มีแต่คนใหญ่ๆ กินสองอันก็เหลือเฟือ
อิ่มแล้ว
โอ้ย กายว่า อ๋อ หลายขนาดนี้จนว่าเป็นกระตา ป๊าด มาโพดมาโพ หมากโมหมากแตง อันนี้ข่อยห่อข่อยจื่อได้ <laughs>
อ้าว หมดแล้ว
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 อ่ะ ปิดคลิปให้แน่คุณพี่ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ว่าติล่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในรถจ้า
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
<laughs>